เพื่อนๆครับสะพานข้ามแยกที่ถล่มเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมีคนเนี่ยเคยเตือนมาแล้วนะฮะคนนั้นคือดร.เอ สุชวี มีการเตือนเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับเคยเตือนโครงการก่อสร้างสะพานข้ามถนนอ่อนนุชหัวตะเข้ก่อนเกิดเหตุสะพานข้ามแยกถล่มเมื่อวานนี้นะครับคือเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะครับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อดีตนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะมีการโพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่ากลับบ้านวันศุกร์ไม่สุขไม่ปลอดภัย ผมขอแสดงความเป็นห่วงจากใจโครงการก่อสร้างสะพานข้ามถนนอ่อนนุชหัวตะเข้เขตลาดกระบังเห็นปัญหาชัดเจนคือ 1. เครื่องจักรใหญ่ทำงานไม่มีแนวป้องกันเสี่ยงอุบัติเหตุของหล่นประชาชนเดือดร้อน 2. ถนนยุบจากการก่อสร้างเสี่ยงอุบัติเหตุโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ของเด็กนักศึกษาห่วงจริงๆ 3. รถติดสาหัสเพราะก่อสร้างกินพื้นที่บางช่วงก่อสร้างเสร็จแล้วต้องคืนพื้นที่ให้ประชาชนผู้สัญจรได้เพราะอุบัติเหตุจากการก่อสร้างสะพานเกิดขึ้นบ่อยครั้งหลายครั้งมีผู้เสียชีวิตมีทรัพย์สินเสียหายขออย่าให้เกิดที่ใดกับใครอีกเลยครับเป็นห่วงจริงๆครับ ทั้งที่มีผู้เชี่ยวชาญเตือนขนาดนี้นะฮะ แล้วคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย คุณได้เห็นบ้างหรือเปล่า หรือเห็นก็ แค่ผ่านๆไปหรือเปล่านะฮะต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆนะฮะที่มีการเตือนออกมานานแล้วต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย